ถามตรงๆเลยรู้สึกหวั่นไหมตอนนั้นนะ
ก็หวั่นคือเอาจริงมีความรู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าเขาจะมาจีบอะ
เออ
ไม่เคยคิดเลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาคือใครพ่อแม่เขาคือใครยังไงไม่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นดีเจตอนแรกสุดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักร้อง เพื่อนก็บอกว่าเออมีเพื่อนราคาถูกมีเพื่อนราคาถูกก็เชิญ
อืม บางครั้งที่เราเหนื่อยท้อมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่อั๋นเคยให้กำลังใจพี่จ๋าไงมั่ง
ผมว่าเขาท้อไม่นาน
อืม
ผม
พี่อั๋นเขาไม่รู้หรอกว่าพี่จ๋าท้อไม่ท้อแต่เขารู้ว่าพี่จ๋าท้องแค่นั้นเองอะอาชีพเขาหน้าที่เขาเพราะว่าฟังจากเขาฟังจากเขาเนี่ย
พอเถอะ ห้าสิบปีด้วย
คือ คือเขาไม่ได้แบบว่าดูเหมือนเขาจะปล่อยภรรยาเขาทำงานไปแบบว่าจัดการเองหมดแล้วเขาก็มีหน้าที่ support
คือคืออ่านว่าเขาแค่เหนื่อยเป็นพักๆแค่นั้นเองแต่เวลาข้อข้อดีของเขาคือเขาเป็นผู้หญิงที่แมนมากเลยนะป้า
ฮะ แล้วเวลาเขาเหนื่อยพี่อั๋นทำไง
อยู่เป็นเพื่อนชวนไปกินของอร่อยๆหรือ
อืม
เออของอร่อยคือร้าน
แบบก็ ก็จินทอดปะตือจินทอดปะตือไง แหม
อ้าวแล้วไม่ไปกินร้านของเขาเหรอเพราะเขาก็มีร้านอาหารเยอะแยะเขามีธุรกิจเยอะอ่ะ
เขาบอกว่า ใครอยากกินขนมอร่อยต้องไปร้านพี่จ๋านะ
ใช่พัทยา
ในประเทศไทยเลยนะบอกเลยนะ
พัทยานะลาบาเก็ตนะ
ลาบาเกต ลาเฟม
ถูกคือ
โลล่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูอยากรู้เหมือนกันว่าทำ Tiffany ไม่เหนื่อยพอเหรอต้องมาทำอะไรธุรกิจอาหารธุรกิจนู่นนู่นนั่นต่างๆเยอะแยะ
ขนมเยอะแยะ
จริงๆอ่ะถ้าพี่ดูอ่ะจ๋าไม่ได้ทำงานเพราะทำธุรกิจ
อืม
แต่จ๋าทำงานเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้แวดล้อมด้วยสิ่งที่เราอยากอยากอยากกิน
อ่ะเล่าให้ได้เขาบอกเลยเขาบอกว่าเขาเหนื่อยไง เขาเลยอยากหาที่กินกาแฟดีๆ
ใช่
แล้วเขาไม่มีกาแฟที่ไหนถูกอร่อยสะใจในบรรยากาศแบบที่ฉันชอบ
ถูกใจ
เปิดเลย
ก็เลยทำเองเลยแต่ตอนแรกที่เขาทำเขาทำเล็กๆแค่มุมเดียวร้านจะแตกสองที่
เปิดเลย เล็ กๆสองที่นั่ง
เล็กเกิน
สองโต๊ะอ่ะสองโต๊ะอะพี่
เออปรากฏว่าก็มีรายการมาขอถ่ายว่าเนี่ยเป็นเนี่ยปรากฏว่าคนมาต่อแถวกันเขาก็เลยขยายขยายหนึ่งขยายสองมันก็เลยไปเรื่อยๆตอนนี้มันก็เลย
ใช่ ใช่ ไป
แต่
ต่อ
เรื่อยๆ
ว่าตอนนี้คือได้ข่าวว่าร้านลาเฟมนี่คือกินไปครึ่งพัทยาแล้วอะหนูไปพัทยาสิ่งที่หนูจะกินคือครัวซองร้านเขาแม่
ก็ใช่ครัวซองอร่อยมากเป็นคนที่ไม่เคยกินขนมขนมอย่างนี้เลยไปกินครัวซองเขาต้องแอบสั่งอ่ะ
และ แม่และอะไรหนูไม่แม่หนูไม่แอบสั่งหนูบอกว่าจ๋าถ้าเธอกลับมานะเธอเอามาฝากฉันด้วยและแม่ของอร่อย
เออใช่ เราก็เป็นช่างหิ้วครัวซอง
เอออร่อยจริงอร่อยจริง
จ๋าไปได้สูตรมาจากไหน
เออฝรั่งเศสเขาเป็นคนเริ่มต้นค่ะมีเชฟฝรั่งเศส
ก็คือเอาเชฟฝรั่งเศสมาทำเลย
ใช่
แม่
ของแท้ของแท้
อยากกินขนมแค่นะเอาเชฟฝรั่งเศสมาทำคนเรามันเยอะเนาะแม่เนาะ
อืม ใช่ใช่ เยอะสมัยก่อนอ่ะจ้างทีนะขนลุกขนพองไปหมดเลยพี่แบบว่าอุ้ยทำไมแพงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสักพัก
แล้วไม่ห้ามภรรยาเลยเหรอ
ตอนที่เขาเปิดลาบาเก็ตเนี่ยไม่รู้จักเขาเลย
อ่าใช่ใช่ยัง
เอาเหรอ
อันนี้ไม่รู้จักเขาเลย
ไม่รู้จัก
อ่า
วันที่อ่านจีบเขาครั้งแรกคืออ่านไปที่ร้านขนมแล้ว
อุ้ย ก็ไปหาที่ลาบาเก็ตต้มต้มหูชาแนลมาให้
วันเกิดวันเกิดวันเกิด
เฮ้ย
ทุ่มนะเนี่ยเอ้ยสาย
อ่าวันเกิดวันเกิด
เราเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อจีบแล้วแหละงั้นอ่ะ
เปย์ เออ
อ่
เออ
อ่า
าแล้วเราว่าไงแล้วเราว่าไงเราว่าไง
อุ้ยเขาไม่สนใจเลยเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แป๊บเดียวแล้วก็หนี
จ๋าก็บอกว่าเธอ
ใช่
จ๋าเอาจริงๆถามตรงๆเลย รู้สึกหวั่นไหมตอนนั้นนะ
ก็หวานคือเอาจริงมีความรู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าเขาจะมาจีบอะ
เออ
ไม่เคยคิดเลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาคือใครพ่อแม่เขาคือใครยังไงไม่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นดีเจตอนแรกสุดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักร้องเพื่อนก็บอกว่าเออมีเพื่อนราคาถูกมีเพื่อนราคาถูกก็เชิญ
อืม
ทั้งหมดเลยครับพิธีกรนักร้องเขาขอราคาถูกหมด
เธอเดี๋ยวกันนะหยุดกันนะชื่อเสียงทั้งหมดที่อั๋นภูวนาททำมาพังเพราะภรรยาวันนี้นะจ๊ะเธอพูดเลยนะคะ
ที่ทำมา